น้องมาคอยพี่แล้ว พี่ย่ามายังมาดูแล้ว เกี่ยวเอ้ย ลักกี้ ไหนอะลูก พี่ยาย่ามาหรือยังมาดูสิลูก มีพี่ย่าไหม ไปคอยเด้อไปคอยเด้อไปนั่งคอยเด้อลูกเด้อ ไปนั่งคอยไปนั่งคอยตรง ไปนั่งคอยมองทางพี่ย่าแล้ว นั่งคอยเด้อน้องไปนั่งคอยเด้อ เกี่ยวเอ้ย นู่นเออไปนั่งคอยลูกไปนั่งคอยเด้อ อ่ะคอยเป็นอย่างมันมาแล้วยัง มายังมายัง อย่าไปแท้โอ้โหยขาดหมดแล้วอีตุ๊กกันนะ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา พอพอพอตอนนี้ไม่ได้ลูกพอพอแล้วพอแล้วมันแท้ของแม่ขาดหมดแล้วไม่เอา มาคอยพี่ยาย่าเร็ว มาคอยเร็ว ลักกี้ ลักกี้เอ้ย มาตัวนี้ให้แม่มันขาดมันขาดมันขาดโอ้ยชี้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 มันขาดแล้วไปนู่นไปนู่นไปคอยนู่นเลยไปเร็วไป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 ดูพี่ยาย่าไป ไปไปโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนหัวโดนหัว <laughs> ไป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 เร็ว ไปมามา มาไปเร็วไปคอยแล้ว ไหนตุ๊กอีกตัวหนึ่งอ่ะนั่นไงตุ๊กอีกตัวหนึ่ง คอยพี่ย่าปะ ไปนั่งหนุนหนุนมาแล้วไปดูสิมาแล้วนะเปิดให้ดูสิเปิดดูสิเปิดดูสิ เปิดดูสิพี่ย่ามายัง พี่ย่ามายัง ดูสิน่ะ มายังเนาะ ยังไม่เห็นเลยหรอกยังไม่มีพี่ยาย่ามาเลย อันนี้มายืนตรงนี้อันนี้ นั่งก็ได้ถ้าน้องเมื่อยอ่ะ ถ้าเมื่อยก็นั่งคอยนะลูกนะ <laughs> เดินวน เดี๋ยวพี่ก็มาแป๊บเดียวพ่อไปรับอยู่ เต็งก็ไปนั่งคอยสิลูก อันนี้มานั่งคอยนี่เด้อ มา ไปนั่งคอยตรงนู้นมันร้อนแม่ไม่พาออกไปข้างนอก ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มาเอาตัวนี้นี่ <coughs> มาเอาตัวนี้ไม่เอาให้นี่ น้องนี่ มาเอาตัวนี้มา ไอ้ตุ๊กตัวนี้มา นี่ไอ้อาตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ เอาตัวเดียวก็พอแล้วเอาหลายๆตัว น้องไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาลูกมันจะตกลักกี้ไม่ทำลูกลักกี้ลักกี้ <laughs> ลักกี้ไม่ทำมันจะตกลงมันจะตกมันจะตก ไม่เอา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  ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ตัวนั้นมันขาดแล้วลูกขาดแล้วก็พังแล้วปุ่นเอาตัวใหม่แล้ว เอาตัวใหม่แล้ว เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ ไปพี่ย่ามาแล้วพี่ย่ามาแล้วเร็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 ว พี่ย่ามาแล้วเร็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 ว เนี่ยพี่ย่ามาแล้วพี่ย่ามาแล้ว ใช่ไหม ไหนลูกมีไหม มีไหม